ดินไม่ดีต้นไม้มันอีโตแม่
ดินไม่ดีกันต้นกล้ามันดีมันกล้ามาเจริญงอกงามได้เลยลูกเออ
นี่คือเรื่องราวชีวิตของฉัน ชีวิตที่มีแม่คอยเคียงข้างเสมอ
แม่ เป็นอะไรแม่
ถึงวันนี้คงมีแต่คำสอนของแม่ที่ปลูกไว้ในใจฉันกับชีวิตที่ต้องดำเนินต่อไปให้ได้
งานเอาอย่างละหนึ่ง ได้ค่ะ
ค่าจ้างวันนี้นะลูก
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนกลับไปเขียนเรียงความเรื่องต้นกล้าของแผ่นดิน แล้วก็ส่งให้คุณครูอาทิตย์หน้าเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เดี๋ยวหลังจากหมดคาบนะคะ คุณครูขอพบหัวหน้าห้องแล้วก็คณะกรรมการประจำห้องนะคะ พบคุณครูที่ห้องพักครูนะคะสำหรับวันนี้หัวหน้าบอกฉันได้เลยค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้จะเป็นวันที่เราจะต้องรวบรวมเงินบริจาคทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา ของห้องเรามีการดำเนินการไปถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้หนูแล้วก็เพื่อนๆกำลังเรียรายเงินบริจาคจากเพื่อนๆในห้องอยู่ค่ะ
เอาละยังไงก็แล้วแต่ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าห้อง แล้วก็คณะกรรมการของห้องเรียน พรุ่งนี้พวกเราต้องรับผิดชอบนำซองผ้าป่าของห้องเรานะคะ ที่ได้จากการเรียรายจากเพื่อนในห้อง ไปวางไว้บนโต๊ะคุณครูนะคะ โต๊ะนี้เลยนะคะ
โอชิเป็นอะไรหรอ เห็นนั่งเครียดอยู่สักพักแล้ว
แกจะไม่ให้ฉันเครียดได้ยังไง แกดูนี่สิ ห้องเรามีทั้งหมด 32 คน แต่ยอดเงินบริจาคของเรามีแค่ 29 บาทเองนะ
ไม่ต้องเครียดหรอกครูก็บอกตามกำลังศรัทธาไง
มันก็จริงอยู่หรอกตามกำลังศรัทธา แต่นี่มันน้อยเกินไปนะ แล้วเราก็ปีสุดท้ายแล้วด้วย ยังไงก็ไม่รู้แหละ เราจะไม่ยอมให้ยอดเงินบริจาคของเรามีแค่นี้แน่นอน
ฉันรู้แล้ว ฉันคิดว่าพวกเราน่ะขาดการสื่อสารที่ดี พรุ่งนี้ฉันจะทำสื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา ให้เพื่อนๆได้ทราบในวันพรุ่งนี้
มันจะทันเหรอมีนพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
เอาน่าฉันคิดไปคิดมาก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์รายละเอียดเกี่ยวกับวันทอดผ้าป่าเลยนะ ลองดูก็ได้นะ
ที่พวกแกพูดมันก็ดีอยู่นะ ว่าไงว่ากัน ตอนนี้มันถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปทำความสะอาดแล้วล่ะ ฉันไปก่อนนะ
โอเค บ๊ายบาย เจอกัน เดี๋ยวเราคิดต่อกันได้เอง นี่พวกแก ตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว ฉันว่าฉันขึ้นไปดูโอชิหน่อยดีกว่านะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย โอชิ
แกขึ้นมาทำอะไรอ่ะ
ฉันสิต้องถามแกมากกว่าว่าแกทำอะไร
ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรไง
ฉันเห็นแกเก็บเงินบนพื้นใส่กระเป๋าตัวเอง
ไหน ฉันมีแค่ซองทอดผ้าป่าเอง
โอชิ
ใช่ ฉันยอมรับ ฉันเป็นคนหยิบมันขึ้นมาเอง แต่แกก็เห็นนี่ ฉันไม่ได้ไปขโมยเงินใครมา แล้วเงินนี้เนี่ย ฉันตั้งใจว่าจะเป็นเงินบริจาคของห้องเราด้วย
โอชิ ฉันรู้ว่าเงินนี้เธอไม่ได้ไปขโมยของใครมา แต่มันก็ไม่ใช่ของเธอ และการที่จะทำให้ยอดเงินบริจาคของห้องเรามันเพิ่มขึ้น ต้องไม่ใช่วิธีนี้ มันไม่ถูกต้อง ฉันเตือนเธอได้แค่นี้แหละ เอาคืนไป
แกไม่ต้องเครียด เดี๋ยวแกก็เจอ
ฉันมั่นใจว่าฉันทำเงินหล่นแถวๆนี้แหละ
โอเคแอม ฉันขอโทษนะ ฉันหวังแต่จะให้เงินบริจาคของห้องเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้น โดยที่ไม่สนวิธีการเลยว่าใครจะเดือดร้อนบ้าง ฉันขอโทษนะ
ฉันดีใจนะที่เธอคิดได้ เชื่อฉันเถอะ ตอนนี้คนที่ทำเงินหายต้องเดือดร้อนมากแน่ๆ เพราะเงินมันก็จำนวนเยอะ
นั่นไงพี่สภานักเรียน เราไปถามพี่ก๊อฟดีกว่าเผื่อพี่ก๊อฟเจอเงินที่ทำตกไว้
ไปไป
พี่คะ พี่เห็นเงิน1,000 บาทของหนูไหมคะ หนูจำได้ว่าหนูทำตกไว้แถวๆนี้ค่ะ
หนูเพิ่งได้รับทุนมาวันนี้ค่ะ ถ้าเงินนี้หายไปหนูต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ เงินนี้มีความสำคัญต่อครอบครัวหนูมากเลยค่ะ
นี่เงินของน้องใช่ไหม เงินเยอะขนาดนี้ทำไมไม่เก็บไว้ให้ดี
หนูส้มท่ามเองค่ะ
นี่ก็เย็นมากแล้ว เอาไปเก็บไว้ให้ดีแล้วรีบกลับบ้านไปนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับการทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาในครั้งนี้เนี่ย เราจะนำเงินที่ได้ไปเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องที่เรียนดีแต่ยากจน แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะนำไปพัฒนาโรงเรียน โดยเงินที่เพื่อนๆบริจาคมาเนี่ยจะได้ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างทุกบาททุกสตางค์แน่นอน แต่ทั้งนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้บังคับให้ทุกคนต้องมาบริจาคนะ เกิดจากความสมัครใจของเพื่อนๆเลย มีใครสนใจที่จะบริจาคกับเราไหม ขอบใจนะ
ถ้ารู้รายละเอียดแบบนี้พวกเราก็จะร่วมบริจาคอยู่แล้ว
ฉันภูมิใจที่คำสอนของแม่เป็นเสมือนแสงนำทางในชีวิต ขอบคุณแม่ที่ปลูกคำสอน ปลูกต้นกล้าต้นนี้ ให้ฉันกลายเป็นต้นกล้าที่สวยงาม และยังสามารถให้ฉันปลูกสิ่งดีๆ ส่งต่อให้กับสังคมและคนรอบข้าง
แม่รู้ไหมชีวิตที่ไม่มีแม่มันยากมากเลยนะ แต่ลูกก็ยังเป็นต้นกล้าที่ดีของแม่ค่ะ คิดถึงแม่นะ
พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 ข้อที่ 2 มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ให้รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิด ที่ถูก สิ่งชั่ว สิ่งดี เพื่อปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบที่ดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิดที่ชั่ว เพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง